ผมชอบการเดินทางท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิต
ทุกครั้งที่ผมออกเดินทาง มันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเสมอ เพราะผมรู้ว่าปลายทางของมันมีความสนุกและความสุขรอผมอยู่
บางทีจุดหมายของการเดินทาง อาจแค่ได้ไปถึงในที่ที่ใจเราอยากจะไป
หรือได้ลองได้ทำในสิ่งใหม่ๆ โดยไม่ต้องอาศัยเงินมากมายเพื่อแลกมา และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราสองคนที่ใช้ใจเป็นต้นทุนในการเดินทาง ตามหาจุดหมายของที่เที่ยว ที่กิน และที่พัก ราคาประหยัดทั่วเมืองไทย มานำเสนอให้แก่คุณผู้ชม พร้อมที่จะก้าวออกเดินทางไปกับเราสองคนหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราจะก้าวก้าวก้าว ไปเที่ยวพร้อมกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ เก้าเก้าเก้า savetrip สนุกทัวร์ครับ
รายการที่ใช้ใจเป็นต้นทุนในการเดินทางก้าวพาคุณผู้ชมครับไปเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวทั่วฟ้าเมืองไทย และรายการของเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูสถานที่ท่องเที่ยว ที่พักที่กินในแต่ละทริปครับเราจะใช้สตางค์ในกระเป๋าเนี่ยไม่เกินคนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง นี่บอลครับว่าแต่ตอนนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยยืนอยู่ที่ไหน
อ่าตอนนี้ครับพี่ยุ่งครับเรายืนอยู่ที่อนุสาวรีย์นะครับนายดอกนายทองแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
เอ๊ว่าแต่ในดอกในทองแก้วนี้ท่านคือใครอะครับ
ท่านคือวีรชนคนกล้าครับของชาววิเศษชัยชาญนะฮะที่ไปช่วยร่วมรบชาวบ้านบางระจัน
อืม อ๋อ
อ่าตอนปลายกรุงศรีอยุธยาครับ
ครับ
และนี่ก็คืออนุสาวรีย์ที่ชาวบ้านเนี่ยร่วมกันสร้างเพื่อเชิดชูวีรกรรมนั้นเนี่ย
อ๋อ
นะครับแต่พี่ยุ่งรู้ไหมครับว่าที่วิเศษชัยชาญนี้นะครับถือว่าเป็นเมืองหนึ่งในสิบสองเมืองน่ารักครับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับประกาศให้เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวด้วยฮะ
อ๋อน่าสนใจนะเอาละตอนนี้เดี๋ยวเราสักการะอนุสาวรีย์ท่านก่อน
ครับผม อ่า
การเดินทางมาอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองในครั้งนี้ คุณผู้ชมอาจเลือกเดินทางโดยรถตู้ เหมือนพิธีกรของเราก็ได้นะครับ ค่าโดยสารก็ไม่แพงด้วยครับ เพียงคนละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ประหยัดกระเป๋า แถมยังคุ้มค่ากับเวลาที่ใช้เดินทางมาเที่ยวเมืองน่ารักแห่งนี้ได้มากขึ้นอีกด้วยล่ะครับ
เอาไงอะพี่
มีมีทางเลือกอื่นให้พี่ไหม
คือจริงๆที่เนี่ยมันจะมี มอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วก็จักรยานที่เราเลือกอะอยากไปยังไงอะ
อ๋อให้เช่าได้ด้วย
ใช่แต่ว่าถ้าจักรยานมันจะเป็นแบบ
พี่ว่า เป็น feel ใช่ไหม
อืม
จักรยานก็ได้นะแต่อยู่ตรงไหนเนี่ยถามคนแถวนี้ไหม
เอาวะ ไม่จริงๆเขามีชมรมจักรยานโบราณนะ
มีอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
มี อย่างนั้นลองดูปะ
ถามถามนะถามซ้ายคันนี้ไม่ทันซะแล้ว เฮ้ยมีรถกระบะมา คุณพี่สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ คุณพี่ครับพอดีผมมาเที่ยวที่นี่ครับแล้วหาชมรมจักรยาน พอดีว่าจะไปที่นั่นแต่ไม่รู้ว่าจะไปยังไงครับจะรบกวนคุณพี่ผ่านไหมครับ ผ่านครับรู้จักด้วย อ๋อรู้จักด้วย
อ๋อแสดงแสดงว่าไม่ไกลใช่ไหมพี่
แจ๋วเลย แต่เดี๋ยวผมสองคนนั่งหลังก็ได้ โอเคเดี๋ยวถ้าถึงแล้วรบกวนพี่บีบแตรบอกหน่อยนะครับถ้าจอดแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เร็ว เรียบร้อยแล้วครับพี่โอเค คุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนมาอยู่ที่ชมรมจักรยานโบราณเรียบร้อย
ใช่ครับผม
หลายๆคันนี่สวยงามมากแล้วก็บางคันนี่มีมีประวัตินี่ยาวนานมากเลย
คือเขาบอกว่าที่ชมรมนี้เนี่ยจักรยานเก่าแก่นี่อายุหกสิบกว่าปีขึ้นไปเลยครับพี่ยุ่ง
ครับแต่ละคันสวยๆเจ๋งๆทั้งนั้น
ใช่แล้วบอกว่ามีบางคันเนี่ยตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ
โอ้เหรอเอาอย่างนี้เราสองคนอาจจะไม่รู้จริงพี่ว่ามาหาเจ้าของจักรยานดีกว่าโอเคครับ
ใช่ ครับผม
คุณพี่สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับสวัสดีคร
สวัสดีคั
ับ
บโอ้ยกำลังขัดสีชวีวันอยู่พอดีเลยพอดีว่าผมสองคนเดินทาง
รับ
ฮะ
มามาเที่ยวที่นี่ครับคุณพี่แล้วอยากจะหาจักรยานเห็นว่าที่นี่มีชมรมจักรยานโบราณอยู่
ครับ
อยากจะมาเช่าไปปั่นเล่นในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนอื่นถามชื่อคุณพี่ก่อนพี่คุณพี่อะไรครับ
อ๋อสมเกียรติหลีสกุลครับ
พี่สมเกียรติ
เรียก
แต่ชื่อเล่นชื่อว่าลุงเช่
สั้นๆลุงเค
ครับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเช่าไป ขับ
ต้องต้องยังไงไหมฮะต้องเช่าหรือต้องยังไงไหมฮะ
ยังไงเอ่ย
อ๋อก็มีคนมาให้เช่ามาขอเช่าแต่ผมไม่ได้ให้เช่าถ้าเกิดอยากจะ
อ๋อ
ขี่ก็ คือผมให้ความร่วมมือได้คือให้ให้ขี่
ครับ
อ๋อ
ได้เพราะว่า
ให้ยืม
ให้ยืม
ไอ้ย
โอ้โห
ให้ยืม
า
ใจดีมาก
ไอ้แล้วอย่างนี้ต้องต้องใช้หลักฐานอะไร แลกไว้ไหมฮะ
ก็เอาสำเนาบัตรประชาชนก็ได้
เอาบัตรประชาชน
อ๋อก็คือใช้บัตรได้เลย
เอาบัตรแลกไว้โอเค
อ๋อโอเค
อันนี้เลือกก็ได้ปอนอยากได้คันไหน อ่า เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่วัดเขียนนะครับซึ่งเป็นที่แรกที่เราจะพาผู้ชมนั้นมาท่องเที่ยวกันที่นี่ครับมีสถาปัตยกรรมแล้วก็ภาพวาดจิตรกรรมเนี่ย
วัดเขียน ครับ ครับผม
ที่สวยงามเยอะแยะมากมายเลยอยู่ในนี้
ใช่แล้วครับเพราะว่าในหลวงของเรานะครับพี่ยุ่งเสด็จมาทอดพระเนตรถึงสองครั้งเลยครับ
อ๋อพูดอย่างนี้คุณผู้ชมน่าจะอยากเห็นแล้วผมก็อยากเห็นเช่นกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมความงดงามด้านในดีกว่าครับไป
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของด้านในโบสถ์ของวัดเขียนนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยตามประวัติวัดนี้นะครับสร้างมาตั้งแต่สมัย ปลายกรุงศรีอยุธยาครับพี่ยุ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ที่นี่จุดเด่นเลยที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นเนาะ
ครับ
ว่าในหลวงเราเนี่ยเคยเสด็จมาทอดพระเนตรที่นี่ถึงสิบสองครั้ง
สองครั้งเลย
ใช่จริงวัดนี้เนี่ยสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
อืม
สกุลช่างหรือว่าลักษณะของงานสถาปัตยกรรมจิตรกรรมเนี่ย
ครับ
นะครับจะเป็นสกุลช่างวิเศษชัยชาญ ถือว่าเป็นสกุลช่างที่ เป็นชาวบ้านแต่ว่ามีฝีมือเทียบเท่ากับราชสำนักเลย ตอนนี้เราก็ถึงวัดม่วงนะครับเป็นสถานที่สองที่จะพาคุณผู้ชมมาไหว้พระกันครับ
ครับผม
เขาบอกว่าใครที่มาอ่างทองแล้วไม่ได้มาวัดนี้นะถือว่ามาไม่ถึงครับพี่ยุ่ง
อืม จริงเหรอเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนมานี่แล้ว
จริง ใช่
ถือว่าถึงแล้วถ้างั้นเราลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีคร
เออ ยั
บั
งเดี๋ยวไปอีกหลายที่ครับยังไม่ได้ไปไหน
อ๋อยังมีอีก ยังมีอีกเยอะนะ
ใช่เรายังตะลุยวิเศษชัยชาญกันต่อ
โอเคครับ
พี่ยุ่งข้างหลัง ดู
เอออยากถามเหมือนกันว่าพระพุทธรูปที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยปอนครับความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง
สวยไหม คือจริงๆพระรูปองค์นี้นะครับสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับมีพระนามว่าพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ คุณผู้ชมครับพระพุทธรูปองค์นี้สูงที่สุดในโลกนะครับสูงถึงเก้าสิบห้าเมตรประมาณตึกสี่สิบชั้นนะ
อืม โอ้โห ตึกสี่สิบชั้น
สี่สิบชั้น
แล้วที่สำคัญสูงที่สุดในโลกด้วย
ใช่เขาบอกว่าใครที่มาที่นี่แล้ว ได้บารมีเยอะ
ครับ
มาไหว้ขอพรขอบารมีกัน
อ
อ่ะไปืยัง
ม ได้เลย
เนาะ
ไป
ขึ้นไปไหว้แล้วก็อย่าลืมครับแตะที่นิ้วพระเขาบอกว่าจะได้พรเยอะ
อ๋อที่นิ้วพระด้านบนด้วยเลย
ใช่ อ่ะ
โอเคครับไปครับคุณผู้ชมเราไปไหว้พระกันครับ มารายการของเราแบบ savetrip สนุกทัวร์ของเรานี่จริงๆแล้วมานั่งอยู่ร้านข้างทางแบบนี้ก็ไม่ซีเรียสนะ
ใช่ ไม่เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบชิลๆไง่
ใช แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถูกด้วยปอนสั่งอะไรไป
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วสามสิบบาท
อ่า
ที่สั่งราดหน้าหมี่กรอบสามสิบบาทเหมือนกันตอนนี้รอกลิ่นหอมมาแล้ว โอ้ย
เฮ้ยได้ก่อนเลย
ผัดซีอิ๊วได้ก่อนด้วยอ่ะ
โอ้ย ปั่นแทบไม่ไหวเดินก็ไม่ไหวแล้ว
อิ่มมาก
เออ
เออผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนอยู่ที่นี่เลยตลาดศาลเจ้าโรงทอง
ครับนี่เป็นตลาดที่ดั้งเดิมมากๆครับ
อืมถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูตลาดเก่าแก่แบบดั้งเดิมแบบโบราณโบราณจริงๆเนี่ย
อ่า
แนะนำที่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
มาเที่ยวกันได้
ใช่ครับเพราะด้านในเนี่ยเราจะเห็นวิถีชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเก่าๆนะครับหรือร้านขายขนมเนี่ยดั้งเดิมที่เป็นเจ้าดังๆของวิเศษชัยชาญนะฮะเดี๋ยวลอง
ครับ ครับ อืม ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูก่อนไปลุยครับ
โอเคครับ
ทำไมโซนนี้ถึงไม่ค่อยมีของขายเท่าไหร่ครับปอน
คือจริงๆเนี่ยถ้าเราขี่มาเมื่อสักครู่เนี่ยพี่ยุ่งเราเห็นว่าตรงนั้นของขายเยอะมาก
ครับ ใช่
แต่ตรงเนี้ยตั้งแต่บ้านแถวเนี่ยที่เป็นตึกแถวห้องแถวตรงเนี้ย
อ่าเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้น
ใช่ตรงนี้เนี่ยเคยถูกไฟไหม้ครับ
เคยถูกไฟไหม้มาก่อน
ปีสี่แปดไหม้ทั้งหมดแถบนี้เลย
เอ้าหรอ
แต่มันอัศจรรย์มากด้วยความรักของคนในชุมชน
ครับ อืม
ก็สามารถสร้างสิ่งอัศจรรย์นี้ขึ้นได้
คือสร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนสิ่งที่ไหม้ไปแล้วกลับมาสร้างใหม่ยังคงเอกลักษณ์แล้วก็คงความคลาสสิกแบบเดิมๆไว้ได้อยู่
อืม ใช่ อ่า เรายังรู้สึกว่านี่คือตลาด
แล้วก็นอกจากกิจกรรมที่เราขี่จักรยานมาเนี่ย
ครับ
ที่นี่ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจคือ
กิจกรรมอะไรพี่
ล่องเรือหารัก
โอ้โหไม่ใช่แล้วล่องเรือล่องเรือดูวิวดูอะไรพวกนี้
<laughs> ล่องเรือดูวิวอ่าชมทัศนียภาพบริเวณแม่น้ำน้อย
อืม อ่าพอที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับในการล่องเรือชมแม่น้ำน้อย
ครับ พร้อมหรือยัง
ป่ะ
อ่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือนะครับนำเที่ยวของเทศบาลวิเศษชัยชาญนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาล่องเรือเที่ยวชมบรรยากาศสองฝั่งริมแม่น้ำน้อย
ใช่ อ่าแม่น้ำน้อยใช่
มาดูซิว่าความคลาสสิกของที่นี่เป็นยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นครับปอนเดี๋ยวเราเช็คค่าตั๋วก่อน
ครับผม ครับ
ว่ามีราคายังไงเท่าไหร่บ้าง คุณพี่ครับปกติแล้วเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เนี่ยปกติราคาตั๋วนี่เท่าไหร่ครับ
อ่าถ้าเป็นเด็กนะครับกับคนยี่สิบเก้าบาทนะครับ
ยี่สิบเก้าบาท
ถ้าผู้ใหญ่นะครับก็ห้าสิบเก้าบาท
อืม
ผู้ใหญ่ห้าสิบเก้าแล้วถ้ากำนันล่ะครับพี่
กำนันก็คงจะฟรีนะครับ
แต่ที่แน่ๆนี่ราคา
<laughs> ยังแอบไปมุกพี่เขา
ราคาตั๋วผู้ใหญ่นี่พี่ยุ่งแน่นอนราคาตั๋วเด็กกับปอน
เอ้ยพี่พี่ต้องเด็กสิเอ
<laughs>
อเอาเป็นว่านี่ห้าสิบเก้าบาทสองคนแล้วก็
โอเค อ่า
หนึ่งร้อย
สิบแปดบาทใช่แต่ตอนนี้คนบนเรือรอแล้ว
สิบแปดบาท อ่า ตอนนี้คนคนบนเรือเรารอเราอยู่สองคนเอาว่าเดี๋ยวเราไปนั่งชมบรรยากาศสองฝั่งคลองแล้วกัน
ใช่ ครับ ของแม่น้ำน้อย
โอเคใช่ครับอ่ะคุณผู้ชมตามมาเลยครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ฮะ
เป็นอีกกิมมิคหนึ่งบรรยากาศสองแม่น้ำแม่น้ำน้อยเนี่ยอ่าก็เป็นบรรยากาศความคลาสสิกของเมือง
สองฝั่งแม่น้ำน้อย ใช่
ที่ยังมีบรรยากาศความเก่า
ครับ
ของลักษณะการสร้างของบ้านอยู่
ไม่แล้วจริงๆเนี่ยจะบอกว่าแม่น้ำน้อยนี่บางคนอาจจะไม่รู้จักครับพี่ยงแต่จริงๆแม่น้ำน้อยนี่เป็นแม่น้ำที่เขาเรียกว่าแยกตัวย่อยออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาแถวชัยนาทนะ
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่แล้วไปโผล่อีกทีนู้นนะครับคุณผู้ชมอยุธยา สาวผักไห่เคยได้ยินไหมสาวผักไห่อยุธยานั่นแหละไปโผล่ที่ผักไห่
อ๋อ อ่า
พี่ยงสังเกตนะฮะบ้านแถวนี้เป็นบ้านทรงไทยหมดเลยนะ
ถูกต้อง
ใช่
เนี่ยดูจากหลังคานะฮะแต่ก็จะมีก็จะมีบ้าน
อันนี้สมัยใหม่แล้ว
ก็จะมีบ้านสมัยใหม่ที่ที่เป็นหลังคาหลังคากระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีแซมแซมเข้ามาแต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ยังเป็นบ้านหลังเก่าๆ
เขาเรียกว่าประยุกต์ประยุกต์ ใช่ แต่ว่า ใช่
หลังจากที่เรานั่งเรือกันมาได้สักพักหนึ่งตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ท่าเรือ
ครับผม ฮะ
ที่เราจะขึ้นไปท่องเที่ยว
ครับ
ในวัดนี้มีพระพุทธรูปเด่นมากปอนวัดอะไรครับตรงนี้
ใช่องค์ใหญ่มากครับที่ที่เขาเรียกว่าวัดสี่ร้อยครับพี่
วัดสี่ร้อย
ใช่ถือว่าเป็นหนึ่งในวัดในเส้นทางของการท่องเที่ยวในเส้นทางการเดินเรือแม่น้ำน้อยนี่ฮะ
อ๋อน่าสนใจมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปท่องเที่ยวชมความสวยงามบนวัดแห่งนี้กันเลยดีกว่า
ใช่ อ่า ใช่ พระพุทธรูปเด่นสง่ามากหลวงพ่อโตครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบกันเลย
ครับผม อ่ะไปครับคุณผู้ชม
อ่ะครับผม
ความยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์ของวัดสี่ร้อยเป็นที่กล่าวขานกันมานานนมครับ เพราะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปปางป่าเลไลหรือผู้คนที่นี่เขาเรียกกันว่าหลวงพ่อโต ส่วนที่มาของชื่อวัดสี่ร้อยนั้นก็ตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ขุนรองปลัดชูและชาวบ้านหานกล้าวิเศษชัยชาญจำนวนสี่ร้อยคนที่เสียสละสู้รบกับกองกำลังพม่ากว่า หนึ่งหมื่น คนในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตแห่งกรุงศรีอยุธยา
คุณผู้ชมครับที่วัดสี่ร้อยแห่งนี้เนี่ยปกติเวลานักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสักการะหลวงพ่อที่นี่ครับก็จะมี
ครับ
วิธีการที่จะมาแก้ปีชงกันที่นี่ด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็วิธีการแก้ปีชงที่นี่นะครับง่ายๆเลยก็คือถ้าใครที่เกิดปีชงเนี่ยให้อธิษฐานนะครับแล้วก็ทำทักษิณานุปทาห้ารอบ
ครับ
ใต้สบงองค์พระเลยนะครับห้ารอบแล้วในขณะที่ที่ท่องไปเนี่ยให้ท่องพุทโธ
อืม ครับ
นะครับห้ามวอกแวกเลยครับพุทโธอย่างเดียวเลยนี่เป็นการแก้ปีชงเขาบอกว่าเป็นการเสริมวาสนาบารมีแล้วก็ปัดเคราะห์ทุกโศกโรคภัยด้วย
ครับ ด้วยนะ
อ๋อที่ผ่านมาเมื่อกี้ใช่ป่ะ
เออเจอแล้วคุณพี่สวัสดีครับสวัสัดีคร
พี่สวัสดีคร บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ เห็นว่าที่นี่เป็นโฮมสเตย์ครับพี่
ใช่ครับ
พอดีผมเที่ยวมาทั้งวันแล้วอยากจะหาที่พัก
อ่า
ใช่
สักนิดนึงพอจะมีห้องว่างบ้างไหมฮะ
มีครับมีห้องว่างครับ
ราคาเท่าไหร่อะครับ
อ๋อ
ราคาสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้ยสองร้อยห้าสิบ
อุ้ย
มีอาหารเช้าให้ด้วยครับ
อืม
มีอาหารเช้าให้ด้วย
มีอาหารเช้าให้ด้วยครับ
หอมอาหารเช้าเลย
เจ๋งมาก
ครับผมจะนอน
ครับ
จะรบกวนสักสองที่นี่แหละครับมาสองคน
กี่คน สองคนสองที่นะ
ใช่
ครับได้ครับได้
โอเคครับต้องรบกวนคุณพี่พาไปได้เลยครับพี่ครับ
ได้เลยไป
โอเคครับ
ครับผม
มีบ้านพักว่างพอดี
ด้านนี้ บรรยากาศสวยมากคุณพี่
อ่า
พี่ขอบคุณครับ
ครับ
ไป หลังจากที่เราสองคนเอากระเป๋าไปเก็บที่โฮมสเตย์มาเรียบร้อย
ครับ
นะครับตอนนี้เรามีการคุยกันครับคุณผู้ชมว่าการไปเที่ยวทริปนี้เนี่ยขอสักมื้อหนึ่ง
ขอแบบจัดหนักสักมื้อหนึ่ง
อยากจะเป็นมื้อที่จัดเต็ม
ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็เต็มโต๊ะแล้ว
ครับ
นะครับผมเช็คจากชาวบ้านวิเศษชัยชาญเขาแนะนำร้านนี้เลยครับคุณผู้ชมร้านอาหารและขนมไทยนิรมิต
อ่า ชื่อก็ไฮโซแล้ว
บรรยากาศเป็นไงฮะ
อืมชิลมากริมแม่น้ำน้อยครับ
สบายๆแล้วริมแม่น้ำด้วยเออ
ครับผม
ตอนนี้ปอนครับอาหารเต็มโต๊ะมากๆมีอะไรบ้างแนะนำคุณผู้ชมหน่อย
นี่เลยครับเนื้อปูครับ
เนื้อปูเหรอ
นี่หล่นปูนะฮะ
อ๋อหลนปู
อ่าชูชีปลาเนื้ออ่อนครับแต่ว่าเป็นสูตรแบบ
ชูชีปลาเนื้ออ่อน
ภาคกลางดั้งเดิมเลยฮะนี่
ใส่ผักบุ้งด้วย
ใส่ผักบุ้งด้วย
ครับ
ถ้ามาเนรมิตแล้วไม่ทานอันนี้
ครับ
ผัดไทยกุ้งสด ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับ
คือเขาบอกว่าอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมเลยนะ
ดั้งเดิมเลย
ถ้างั้นครับผมสองคนขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับขออนุญาตทานกันก่อน
ครับ อ่ะ
เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้
เดี๋ยวว่ากันตอนนี้ขอจัดหนักก่อนแล้วกัน
กินก่อน ลุยครับปอนมา คุณพี่ครับ เก็บสตางค์ด้วยครับผม
โอ้ยพี่ลูก
พี่ว่าเป็นพันแน่เลยปอน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมีตังค์วะเนี่ย
ก่อนอื่นลุ้นก่อนคือถ้าเป็นพันปอนเราคุยกันก่อนว่าพรุ่งนี้นี่เราโบกรถกลับกรุงเทพนะ
โอ้ยไม่เป็นไร
มาแล้วครับปอน ลุ้นฮะ เท่าไหร่ครับพี่
หกร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
หกร้อยเจ็ดสิบบาท
หกร้อยเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
เออพี่ครับทำไมถูกขนาดนี้คือเจ้าของร้านฝากมาลดให้หรือว่ายังไงครับพี่
ไม่ตัวพี่เลยค่ะเจ้าของ
อ๋อเจ้าของร้านสวัสดีครับพี่ครับ
เจ้าของร้านโอ้ สวัสดีครับพี่คุณพี
คุณคุณพี่อะไรนะครับ
่
พี่สีค่ะ
อ๋อ
พี่ศรี นะครับพี่ศรีครับถามก่อนเลยอันนี้ขอดูบินก่อนฮะ หกร้อยเจ็ดสิบบาท ถูกมากๆนะครับอันนี้ครับผม จ่ายเจ็ดร้อยเลยนะครับ
ครับผม
บรรยากาศช่วงเช้าที่นี่ดีมากๆเลยครับพี่
ครับนอนหลับไหม
สบายมากเลย
โอ้โหเมื่อคืนผมพอหัวถึงหมอนปุ๊บก็หลับยาวเลยครับพี่ตื่นมาก็ยังดีที่ทันใส่บาตรตอนเช้า
ของบอลก็
อ่า
เอ
ชิลๆครับแต่ชิลกว่าเมื่อเช้านี้
อ
ครับ
ขอบคุณพี่กฤษมาก
ข้าวต้มอร่อยแล้วก็ต้องขอบคุณมาก
ที่กรุณาเตรียมสำรับ
อ่า
ใส่บาตรไว้ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับพี่
ได้ได้
ครับผมเพราะปกติเราอยู่กรุงเทพเราไม่ค่อยได้มีโอกาสเท่าไหร่
ขอบคุณมากเลย ใช่ใช่ฮะ
ครับผม
แล้วจะกลับกันแล้วเหรอเนี่ย
จะกลับแล้วครับ
จะกลับแล้วครับพี่ก็เลยต้องมาหาพี่กฤษเพื่อเคลียร์ค่าเสียหายนี่แหละครับ
อ๋ออ๋อ
จ่ายตังค์ก่อนเลยใช่ไหม
เออจ่ายก่อน
อ่าอ่ะหยิบไปเลยแบงค์ห้าร้อยอ่า
อืม ครับ
ขอบคุณครับพี่
ได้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 เอาไปเสร็จไป
โอเคครับ
ครับ
ครับครับ
และแล้วการเดินทางของเราสองคนก็มาจบที่นี่เลยครับค่าใช้จ่ายสุ่ดท้ายของเราทั้งสองคน
ใช ครับผม
นั่นคือตั๋วกลับกรุงเทพของเรานะครับใบเท่าไหร่ปอน
ร้อยสิบบาทเท่านั้นเองครับ
หนึ่งร้อยสิบบาทรวมกันเป็นสองร้อยยี่สิบ
สองใบก็สองร้อยยี่สิบบาท
เท่ากับว่าทริปนี้เนี่ยเราเหลือสตุ้งสตางค์กลับไปบ้านด้วยนะ
จริงเหรอ
ทั้งหมดสองร้อยแปดบาท
โอ้โห
ต้องหารสองเปล่า
อันสอง
หารสองด้วยนะ
ร้อยสี่บาท
โอเคโอเคเดี๋ยวแบ่งกันในรถแล้วกัน
โอเคก็เดี๋ยวเราจะออกก่อน
ถูกต้องนะครับติดตามให้ดีครับว่าครั้งหน้าครับรายการของเราจะพาผู้ชมนั้นไปเปิดประสบการณ์ทั่วฟ้าเมืองไทยที่ไหน
ได้ ครับ
นะครับแล้วก็เราจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่จะใช้สตุ้งสตางค์เนี่ยไม่เกิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งคนอ่า
อ่า อ่าแล้วติดตามในแฟนเพจด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับเอาละครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนติดตามชมครั้งหน้าวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับไป